สถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้เนี่ยม็อบเนี่ยบางกลุ่มเนี่ยเขาก็ประกาศว่าจะเดินทางไปยังพระบรมมหาราชวัง
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ยั่วยุที่จะทำให้เกิด ความรุนแรงนะครับคำถามอยู่ที่ว่าสถานการณ์บ้านเมือง แบบนี้เนี่ยจะพัฒนาไปสู่การทำรัฐประหารได้หรือไม่ครับอาจารย์
รัฐประหารคงเกิดยากนะครับจนกระทั่งถึงขั้นเป็นไปไม่ได้เพราะว่า คือจะเกิดรัฐประหารเนี่ยส่วนใหญ่อันที่หนึ่งรัฐบาลเนี่ยไม่สามารถบริหารราชการแผ่นดินได้เลย นะครับรัฐสภาไม่สามารถทำหน้าที่ได้อันนั้นเป็นเงื่อนไขประการแรก ประการที่สองก็คือว่าพูดกันตรงๆภาษาชาวบ้านคือทหารกับรัฐบาลไม่ถูกกัน แต่ว่ารัฐบาลชุดนี้กรณีที่หนึ่งยังไม่เกิดยังไม่ถึงขั้นที่หลายๆคนชอบพูดว่า fail state มันยังไม่ถึงขนาดนั้นว่าบริหารราชการแผ่นดินไม่ได้เลย สภาก็ยังทำหน้าที่ของเขาไปได้อยู่ ในส่วนข้อที่สองเนี่ยไม่มีหรอกเขาเป็นรัฐบาลทหารนะครับเขาก็ยังไงก็แล้วแต่ก็ยังเป็นอดีตคอสอชแหละแล้วก็ถ้าเกิดจะมีการปฏิวัติรัฐประหารอะไรมันก็ มันก็เหมือนกับว่าหักพวกเดียวกันเอง มีน้อยครั้งนะครับที่ทหารหักกันเองอย่างตอนที่สมัยปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่
ครับ
พลเอกสุนทรคงสมพงษ์นะครับปฏิวัติรัฐประหารพลเอกชาติชายชุนหวันแต่นั้นมันมีเหตุมีเงื่อนงำของมันอยู่นะครับเหตุประการที่สามก็คือเหตุเงื่อนงำที่ผมพูดถึงเนี่ยคือทุจริตประพฤติมิชอบจนกระทั่งไม่ไหวแล้วพี่น้องประชาชนเห็นแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงดี นะครับหรือว่าสถานการณ์มันสุกงอมนะครับการชุมนุมประท้วงนั้นเนี่ยมันยืดเยื้อจนกระทั่ง มันมีความจำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วล่ะแต่ตอนนี้การชุมนุมนั้นมันไม่สามารถยืดเยื้อได้นะและโดยเฉพาะยิ่งแรงกระเพื่อมนะมันยังมีไม่มากพอนะครับแรงต้านแรงกดแรงดันอะไรเนี่ยมันยังพอๆกันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะยังไม่เกิดสถานการณ์แบบนั้นครับ
ครับ